สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี สุขนิสัยดี เป็นคำกล่าวของนายธนวิทย์ชูทอง สหกรณ์จังหวัดปัตตานี ในการประชุมประจำเดือนสำนักงาน เมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งมีความปรารถนาให้บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี เสริมสร้างสมดุลชีวิตในการทำงาน โดยได้กำหนดแผนการดำเนินงาน และประกาศเจตนารมณ์ในการเป็นองค์กรที่มีบุคลากรที่ดี เก่ง และมีความสุข พร้อมทั้งมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบผลการดำเนินการในด้านของความสนใจสุขภาพและด้านสถานที่ทำงาน ให้มีความสะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี บุคลากรมีสุขนิสัยที่ดี และเปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ด้านความสะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี บุคลากรในสำนักงานร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันพุธของทุกสัปดาห์ โดยนำกิจกรรม 5 ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ตามนโยบายของท่านสหกรณ์จังหวัดปัตตานี มาปฏิบัติ และมีคำสั่งแบ่งมอบพื้นที่ผู้รับผิดชอบให้แก่บุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างชัดเจน โดยมอบหมายให้ทำหน้าที่ตรวจสอบ ดูแล รักษา ให้สถานที่ทำงานต่างๆ อาทิ อาคารสถานที่ ห้องทำงาน โต๊ะทำงาน โต๊ะกลาง เครื่องคอมพิวเตอร์ ตู้ ชั้นเก็บเอกสาร มุมกาแฟ และมุมพักผ่อน มีแสงสว่างที่เพียงพอ มีระบบระบายอากาศที่ดีในการปฏิบัติงานตลอดจนสถานที่สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีระบบการป้องกันอัคคีภัยที่ได้มาตรฐาน มีมาตรการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และไฟฟ้าแสงสว่างอย่างชัดเจน ในส่วนของสิ่งแวดล้อมดี ได้มีการปรับปรุงและดูแลภูมิทัศน์บริเวณรอบอาคารสำนักงานให้สวยงาม สะอาด มีป้ายบอกทิศทางประตูเข้าออกและป้ายสำนักงาน มีระบบการบริหารจัดการขยะด้วยการส่งเสริมให้บุคลากรมีการคัดแยกขยะก่อนทิ้งขยะในยุคโควิด -19 ให้ถูกวิธี ดีต่อเราดีต่อโลก ด้านสุขนิสัยดี เสริมสร้างนิสัยรักความสะอาด ด้วยการให้บุคลากรใช้เวลาหลังเลิกงาน 10 นาที จัดเก็บทำความสะอาดโต๊ะทำงาน ให้อยู่ในสภาพสะอาด เรียบร้อย พร้อมปฏิบัติงานในวันถัดไป ส่งเสริมบุคลากรให้เห็นความสำคัญในการดูแลสุขอนามัยของตนเองและเพื่อนร่วมงาน ด้วยการปฏิบัติตามมาตรการ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิสม่ำเสมอ และการจัดกิจกรรมรณรงค์การลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด ได้มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่และเขตบุหรี่ที่ระบายอากาศได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ อีกทั้งช่วยผ่อนคลายความเครียด ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า นอนหลับสบาย มีสุขภาพดีขึ้น ทางสำนักงานจึงได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายตามความสนใจและความถนัดของบุคลากร อาทิ เต้นแอโรบิก โยนเปตอง เดินวิ่งออกกำลังกาย และกีฬาอื่นๆ เป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์